ลิซ่า แบล็คพิงค์ ลุคราตรีฟ้าสวยออร่าจับ ทำแม่จีนนั่งไม่ติดเก้าอี้ สร้างความฮือฮาไปทั่วมุมโลกอีกครั้ง เมื่อล่าสุดสี่สาวแบล็คพิงค์ได้ไปเยือนพระราชวังบักกิงแฮม ถือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงที่สองหลังจากที่ Spice Girl เกิร์ลกรุ๊ปจากอังกฤษเคยพูดคุยกับเจ้าฟ้าชายชาลส์ในเวลานั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อีกด้วย และสำหรับลิซ่า แบล็คพิงค์ล่าสุดหลังจากที่ถ่ายภาพชุดราตรีสีฟ้าของลิซ่าถูกปล่อยออกมางานนี้แม่จีนพากันแตกตื่นพร้อมเขียนแคปชั่นติดแฮชแท็กในชื่อ แฮชแท็ก ลิซ่า ขึ้นเทรนด์เวยป๋อในทันใด ในแท็กต่างๆพากันอวยในความสวยของสาวลิซ่าไม่ว่าสาวลิซ่าจะใส่ชุดไหนก็ดูสง่างาม ลุคนี้เหมือนราชินีเอลซ่า ลิซ่าสวยมาก เช้านี้ตื่นมามีความสุขที่เห็นหน้าคุณ ชุดลิซ่าเหมาะกับเธอสวยงามมากวันนี้ แม้ว่าแท็กจะมีเสียงอวยดังกระหึ่ม แต่ยังไม่วายมีพวกแอนตี้เข้ามาก่อกวน งานนี้ทำให้จีนส่วนใหญ่ออกมาปกป้องลิซ่า แถมยังขอให้แอนตี้ลบข้อความโจมตีทิ้งด้วยเพราะมันเสียบรรยากาศ การชมความสวยของลูกสาวแบบสุดๆไปเลย ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้สาวลิซ่าก็ถูกแบนจากเวยป๋อเนื่องจากไปขึ้นแสดงโชว์คาบาเร่ที่ฝรั่งเศส จนทำเอาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และแบนต่างๆนานา แต่สุดท้ายลุคนี้ของสาวลิซ่าก็ทำเอาแม่จีนกลับมารักอีกครั้ง เพราะต้องบอกเลยว่าลุคนี้ดูเอาใจแม่จีนแบบสุดๆ พอได้ใส่ชุดเหมือนเอลซ่า นอกจากนี้ถ้าดูเผินๆก็เหมือนชุดสำหรับคนจีนอีกด้วยนั่นเองค่ะ ฉะนั้นสาวลิซ่ามาง้อแม่จีนขนาดนี้แล้ว หายงอนสาวลิซ่าและกลับมา support เหมือนเดิมนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า